ใครที่ไม่รู้ ID ไลน์ตัวเองมาชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้อยู่กับเรานะคะ Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนดู ID ไลน์ของตัวเองเนาะซึ่งบางคนน่ะเวลาลืมนะคะ แล้วเวลาที่มันจำเป็นจะต้องให้ ID ไลน์กับคนอื่น บางคนจำไม่ได้นึกไม่ออกหาไม่เจอดูไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูแล้วก็มาทำตามน้ำค่ะง่ายๆ ง่ายมากเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ไลน์รอสักครู่ พอเราเข้ามาที่ไลน์นะคะ ให้เรามาอยู่ที่หน้าหลัก พอเราเข้ามาที่ไลน์นะคะ ให้เรามาอยู่ที่หน้าหลัก จากนั้นให้ไปมุมบนขวามือค่ะ ไปมุมบนขวามือจะเห็นรูปฟันเฟือง ให้กดแตะเข้าไป พอเรากดเข้ามานะคะ จากนั้นให้เรากดไปที่โปรไฟล์ พอเรากดเข้ามานะคะ ให้เรากดไปที่โปรไฟล์ พอเรากดไปที่โปรไฟล์นะคะ เราจะเห็นเลยคำว่า line ID เราจะเห็นเลยนะคะคำว่า line ID นั่นแหละค่ะคือ ID line ของคุณ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการดู ID line ของตัวเองค่ะ